ครับสวัสดีครับน้องๆครับ พบกันอีกครั้งครับกับครูฮิวโก้ powerbrain นะครับ วันนี้เราก็จะมาเฉลยกันนะครับสำหรับชุดข้อสอบ ข้อนี้นะครับ โจทย์บอกว่า 5% ของ 60 เป็น 12% ของจำนวนใดนะครับ สำหรับข้อนี้เนี่ยโจทย์ให้มาแบบสั้นๆ ง่าย ๆ แบบนี้นะครับ น้องต้องทำการแปลงนะครับจาก ประโยค โจทย์ที่ให้มานี้นะครับ เป็นรูปแบบสัญลักษณ์นะครับ ซึ่งครูฮิวโก้ก็จะให้คำแนะนำว่านะครับคำว่า 5%ของ 60 นะครับคำว่าของเนี่ยเรา จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ คำว่า 5%เนี่ยในความหมายของคำว่า 5%ก็คือ 5 ส่วนร้อยนะครับ เราไม่สามารถที่จะนำ5%มาคิดคำนวณได้ เราต้องแปลงให้เป็นเศษส่วนจะคำนวณได้ง่ายกว่า นะครับ เพราะในความหมายของ 5%ก็คือเศษ 5 ส่วน 100 นะครับ แล้วเมื่อรู้ว่าคำว่าของก็คือคูณก็นำไปคูณกับ 60 นะครับ ต่อมาครับคำว่าเป็นนะครับ เมื่อเราแปลงรหัสคำตัวนี้เราจะรู้เลยว่านะครับ มันคือเครื่องหมายเท่ากับนะครับ อย่างที่เคยสอนไปในคลิปก่อนๆนะครับ คำว่าเป็นเนี่ยก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เสร็จแล้วมาเจอกับคำว่า 12%อีกแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนของ 12%ให้เป็นเศษส่วนนะครับ ก็คือในความหมายของ 12%ก็คือ 12 ส่วน 100 นะครับ คราวนี้ แปลงรหัสคำต่อนะฮะคำว่าของตรงนี้ก็คือเครื่องหมายคูณนั่นเองนะครับ เมื่อเจอ คำถัดไปคือคำว่าจำนวนใดนะครับจำนวนใดเราก็ให้เป็น a ก็ได้ครับ ตัวแปรที่ไม่ทราบค่านะครับ ให้เป็น a จะเป็น x เป็น y อะไรก็ได้ครับ a x y ได้หมดนะครับ จะได้เป็นรูปแบบ สมการนั่นเองนะครับ แล้วเราก็ทำการคำนวณนะครับ 0 ตัด 0 ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ 5 1 5 5 2 10 นะครับ แล้วก็ตัด 2 ตรงนี้ครับ 2 1 2 2 3 6 นะครับ ตรงนี้ครูฮิวโก้ก็จะได้ตรงนี้มาเป็น 3 นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 12 ส่วน 100 คูณกับ a ครับ ต่อที่ตรงนี้นะฮะ เราจะย้ายนะครับ 100 เข้ามาคูณนะครับ ก็จะได้เป็น 3 คูณ 100 เท่ากับ 12 คูณกับ a นะครับ3คูณ 100 ได้ 300 นะครับ เท่ากับ 12 คูณกับ a นะครับ ดังนั้นถ้าเราใช้หลักการในการล็อกตัวแปรนะครับ ค่าแม่น้ำการแก้สมการนะครับที่ครูเคยสอนไปนะครับ จะเห็นว่าตัวที่ติดกับ a คือ 12 นะครับ ก็นำ 12 ไปหารนะครับ นำ 12 ที่คูณอยู่ไปหารนะครับ นะครับ เมื่อเอา 300 นะครับ หารด้วย 12 นะครับ ก็จะได้คำตอบเป็นเท่านี้นะครับ 12 2 24 12 5 60 นะครับคำตอบก็คือคำตอบนี้เลยครับ A เท่ากับ 25 นะครับ เป็นคำตอบของข้อนี้เลยนะครับน้องๆครับ ก็จบไปครับกับตัวอย่างแนวข้อสอบนะครับสำหรับสอบเข้าม.1 นะครับ ก็ลองทบทวนดูกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ